ให้ดูความชิลในการฉีดเมโสหน้าใสของแป้งค่ะ จะบอกว่าจริงๆ แล้วแป้งตั้งใจนัดคุณหมอเข้ามาเพื่อขอคำปรึกษาเรื่องการทำตาสองชั้นนะคะ แต่ด้วยความที่อุตส่าห์เดินทางมาจนถึงโคราชแล้วเนี่ย จะขอแค่คำปรึกษาอย่างเดียวมันก็ไม่ได้เนาะ ก่อนกลับมันต้องทำอะไรสักหน่อยค่ะ คุณหมอก็เลยแนะนำเป็นตัว meso arbutin นะคะ เพราะว่าแป้งต้องการแก้ปัญหาเรื่องรอยสิว
ดูแลเรื่องอะไรได้บ้าง Hyperpigmentation แปลว่าเม็ดสีที่มากกว่าปกติ Melasma Freckle แปลว่าฝ้ากระนะครับ แล้วก็ Senile Lentigo ก็คือกระในคนที่สูงวัยนะครับ อย่างเช่น ตรงแขนเขาที่อากงอาม่าเราเริ่มมีเม็ดสีขึ้น ตัวนี้เป็นเจ้าแม่ในเรื่องของการดูแลเรื่องผิวขาวใส ปลอดภัยแน่นอน เย
ลืมแนะนำไปเลยค่ะ
้
คุณหมอชื่อหมอแจ็คนะคะ คุณหมอน่ารักอารมณ์ดีและพลังบวกเยอะมาก ตอนฉีดคุณหมอก็มือเบาสุดๆ ชิลแค่ไหนดูจากการที่แป้งถือกล้องถ่ายเองได้เลยค่ะ แล้วในการฉีดแต่ละจุดก็ไม่มีเลือดไหลออกมาด้วยนะคะ อันนี้คือสัญญาณที่ดีว่าหลังฉีดเราจะไม่เป็นรอยช้ำจ้า ซึ่งคุณหมอให้แป้งทำทั้งวิธีฉีดและวิธีสะกิดเพื่อที่จะได้ดูแลทั้งผิวชั้นลึกแล้วก็ผิวชั้นตื้นเลยค่ะ การสะกิดก็จะให้ความรู้สึกแบบว่าคันๆกึ่งจั๊กจี้นิดนึงนะคะ เพราะว่าคุณหมอจะใช้ปลายเข็มค่อยๆสะกิดไปตามรูขุมขนของเราแบบถี่มากๆ วิธีนี้ก็จะช่วยให้ผิวของเราละเอียดแล้วก็รูขุมขนกระชับมากยิ่งขึ้นค่ะ ใครกำลังมองหาคลินิกดูแลผิวหน้าดีๆอยู่แป้งก็แนะนำให้ลองมาที่นี่นะคะ เพราะว่าที่นี่คือมาแล้วจะไม่ได้กลับไปแค่เพียงเรื่องของความสวยความงามอย่างเดียวค่ะ เราจะได้ทั้งความรู้แล้วก็พลังบวกกลับไปด้วย หลังทำ meso arbutin เสร็จก็จะมีรอยเข็มแบบนี้อยู่ประมาณ 15 นาทีนะคะ ส่วนผลลัพธ์ที่ชัดเจนจะใช้เวลาประมาณ 2 สัปดาห์ค่ะ ไว้จะมาอัปเดตผลลัพธ์ให้ดูอีกทีจ้า แป้งทำที่บีไบรท์คลินิกจังหวัดนครราชสีมานะคะ